Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
ครับคลิปนี้นะครับเรามาดูน้องดุ๊กดิ๊กนะครับน้องดุ๊กดิ๊กเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นน้องหมาที่โอเคแล้วนะครับกับน้องแฟรงค์นะครับ แต่คราวนี้ปัญหาก็คือเวลาที่น้องแฟรงค์ไปทำงานครับแล้วเขาต้องอยู่คุณแม่นะครับ คุณแม่บางครั้งครับก็จะรู้สึกว่าดุ๊กดิ๊กดีมากแต่มีบางครั้งครับที่ดุ๊กดิ๊กเหมือนคึกซนนะครับแล้วก็เริ่มกัด เริ่มงับแงบแงบแงบเริ่มมีอาอาละวาดนะครับเมื่อน้องดุ๊กดิ๊กแสดงอาการที่กระตือรือร้นเกินไปนะครับคุณแม่ก็เริ่มจะกลัวกลัวแยงแยงนิดๆนะครับวันนี้ครับเราต้องพาคุณแม่ครับมาตีโจทย์ดุ๊กดิ๊กครับว่าเราจะทำยังไงกับดุ๊กดิ๊กนะครับใครทำใครได้นะครับในการฝึกหมาต่อให้น้องหมาดีขนาดไหนเนี่ยแต่เราไม่เคยไปลงมือทำไม่เคยไปลงมือสอนแล้วเราคาดหวังว่าเขาจะเก่งเหมือนกับที่เราเห็นนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับคราวนี้เราจะมาดูครับว่าคุณแม่จะตั้งรับดุ๊กดิ๊กยังไงเรามาสอนกันครับ
แล้วคราวนี้แม่ดึงดึงดึงดิ๊กมาซ้าย แล้วแม่อย่าคุยอย่าเพิ่งคุย ซ้ายมือแม่นะครับแล้วแม่พยายามอย่าให้ดุ๊กดิ๊กอยู่อย่าล้ำหน้าเส้นอย่าล้ำหน้าแม่อ่ะแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนไม่เป็นไรอ่ะอย่างนี้นี่คือฟอร์มสวย เวลากลับไปครับแม่ต้องทำประมาณนี้เหมือนเราคุยกับเขาด้วยภาษากลาง อ่าวัดกันใครเป็นจ่าฝูงส่วนการใช้ชีวิตอ่ะ มันเป็นเรื่องที่เราคุยตอนเช้าแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาจะรู้ของเขาเองครับว่าเขาจะคบแม่ไม่ได้ อ่า โอเคเดี๋ยวผมขอแม่แบบนี้อีกทีนะครับเวลาเดินกลับมาตรงนี้นะครับขอฟอร์มนี้เลยนะ เราจะได้รู้ว่าดุ๊กดิ๊กยอมแม่นะครับแม่ไปครับแค่นั้นครับ แล้วดุ๊กดิ๊กจะไม่กวนแม่อีกเลยหยุดปุ๊บแม่ดึงไว้ก่อนอย่าให้ล้ำหน้า นี่ไงนี่ไง
ยังล้ำอีก
ใช่คือคือถามว่ามันลด defense ไหมมันลด defense เพราะมันนั่งหรือหมอบถูกไหมแต่ท่าทางมันไม่ถูกต้องล้ำหน้าหนึ่งนะครึ่งก้าวนี่ผมถือว่าครึ่งก้าวนะเพราะครึ่งตัวใช่สองมันหันไปนู่น
หันหันไหลหัน
ก็แสดงว่ามันท้าทายถามว่าทำไมผมเรียกว่าท้าทายเพราะว่าเมื่อกี้น้องแพรเขาทำเป๊ะเข้ารูปก็แสดงว่าจริงๆแล้วไอ้เนี่ยรู้ว่าจริงๆแล้วว่าการทำที่ถูกต้องอ่ะมันทำยังไงแต่คราวนี้มันลองของกับแม่ ผมถึงบอกให้แม่ว่าเพราะฉะนั้นคือเขาต้องรับความผิดหวังได้ว่าถ้าแม่เอาเข้าอ่ะคือต้องเข้าจริงๆนะ อันเนี้ย ผมถึงให้แม่ทำอย่างนี้ไง เห็นอะไรบ้าง อยู่ๆมันหันกลับมาทางเดิมอยู่ตำแหน่งเดิมถูกไหมอันนี้แหละครับเป็นตัวบอกว่านี่คิดอะไรกับแม่ เวลาที่เราอยากจะรู้ว่าหมามันคิดอะไรมันเสียกับเราไหมครับทำแบบนี้แม่จะอ่านเห็นชัดแต่ถ้าแม่คอยสั่งนั่งมองคอย นู่นนี่นั่นไหมแม่จะไม่รู้เลยว่ามันคิดอะไร อย่างเงี้ยภาษากลางซึ่ง ผมแนะนำให้แม่ทำกับเขาวันละสามนาทีห้านาทีนะ อ่าเพื่อกันเอาไว้กันดื้อ โอเค เนี่ย
ก็ยังหันก้นอยู่ดี
ไม่แปลกครับแม่แม่ไม่เคยบังคับเขาไง เวลาแม่เล่นกับเขาแม่ขอมือขอมือแม่ก็ส่วนมากแม่ก็ได้ขนมตามถูกไหม
อ่ะ
อ่ามันบังคับไม่ร้อยไงแต่มันเหมือนกับเป็นการเทรดกันว่าเธอทำดีมาฉันให้รางวัลนะแต่ตอนนี้แม่ไม่มีรางวัลถูกไหมแต่ว่าแม่พยายามให้เขาปรับตัวเข้าหาแม่ไง ถ้าเขายอมรับแม่เขาจะไม่กัด เขาจะไม่ข่มแล้วก็เวลาเขาสมมติเขา speed หรือว่าเขาสติหลุดนะครับวิ่ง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 ถ้าแม่พูดเขาว่าไม่ทีเดียวอ่ะจะหยุดแต่แม่ต้องทำแบบนี้เพื่อให้เขายอมรับแม่ก่อน ไม่อ่ะใครๆก็พูดได้แต่ถ้าเขารู้สึกว่าคนเนี้ยไม่มีค่าสำหรับฉันอ่ะเขาก็ไม่ถึงอ่ะไม่อะไรแล้วแล้วไงอ่ะแม่นึกออกไหมอืมผมว่าแม่น่าจะนึกออกอ่ะเหมือนกับใครบางคนที่แม่ไม่รู้สึกว่าแม่ต้องเกรงใจเขาหรือมีพระคุณกับแม่อย่างเงี้ย ไม่เอาอ่าเราต้องหยุดแต่ไอ้คนไหนแบบไม่รู้จักกันเลยอยู่ๆบอกโอ้ฉันไม่เอาฉันไม่ทำหรอกเหมือนกันครับ คือสิ่งมีชีวิตถ้าแม่เอาตรงนี้ได้นะจบ มันจะไม่วุ่นวายเลยอ่ะ อย่างมุดเขาเห่าเห่าเงี้ยถ้าแม่มีคำว่าไม่กับเงียบถ้าแม่ใช้เป็นเงี้ยและแม่ก็มี power ตรงนี้ด้วยอ่ะ เงียบดุ๊กดิ๊กเพราะทุกวันเนี้ยดุ๊กดิ๊กเวลาเห่าอ่ะ โดยที่มันเห่าไม่รู้อิโนเน่ครับผมจะโทรเข้าไปเลยเรียกชื่อก่อน ดุ๊กดิ๊กไม่เงียบปึ๊บจบ เรียบร้อยก็จะเงียบก็จะนอนลงมันก็จะรู้แล้วว่าเรารู้แล้วนะว่าสิ่งที่มันเห่าอ่ะมันเห่าแต่เราอ่ะอยากให้มันหยุดนะมันก็จะเงียบครับ
ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?